ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ คุณแม่ขึ้นคลิปผ้ามือสองวันนี้ค่ะ ไม่ได้ทำมาหลายวันแล้วค่ะ เพราะว่าผ้าหาไว้ช่วงลูกไม่สบายก็เลยไม่ได้เอาออกมาขายค่ะ ผ้าหาไว้ค่ะ อันนี้เป็นผ้าใหม่นะคะเขาเรียกว่าเก่าเก็บโบราณนะคะผ้าใหม่ค่ะ เป็นผ้าใหม่สโรงใหม่นะคะ ราคา 1,000 บาทนะคะ ค่ะ ผ้าผืนนี้หนามากค่ะ มันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนาตึ๊บเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ สโรงผืนนี้นะคะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะ เป็นสโรงใหม่นะคะ ค่ะเต็ม2 เมตรค่ะ เนื้อผ้าหนามากเลยค่ะ มันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เป็นสโรงใหม่นะคะ แต่เรามาขายในตระกูลผ้าเก่าเก็บโบราณมือสองนะคะ ค่ะถ้าคุณแม่เดินหาซื้อตามหมู่บ้าน ค่ะเขาจะมาขายให้ผืนหนึ่งเก็บตกมาอย่างนี้ค่ะ คุณแม่มาขายในตระกูลผ้ามือสองค่ะ คุณแม่ก็ขายสโรงใหม่เหมือนกันแต่ไม่ได้ราคานี้ค่ะ ตอนนั้นคุณแม่ไปเอามาต่อมือจากพ่อค้าคนกลางค่ะ อันนี้คุณแม่ซื้อตามหมู่บ้านนะคะ บางทีเขาขาดปัจจัยทางเงินค่ะ มีผืนหนึ่งเขาก็มาขายนะคะ สโรงผืนนี้สวยมากค่ะ ค่ะมันหนาค่ะ มันหนาเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะหนามากเลยค่ะ ค่ะหนาตึ๊บเลยค่ะ 1,000 บาทนะคะ
เอาเพียบ
ค่ะอันนี้ก็ 1,000 บาทนะคะ เป็นงานผ้าใหม่นะคะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะ แต่คุณแม่มาซักปรับน้ำยาผ้านุ่มแช่น้ำยาผ้านุ่มนะคะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะ เป็นของใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะเป็นเก่าเก็บโบราณค่ะเขาเรียกว่าเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะ ลายเป็นลายค่ะลายโฮนค่ะลายโฮนเก่าโบราณนะคะ ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ 1,000 บาทค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ เป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ คุณแม่จะขึ้นผ้าใหม่พวกเก่าเก็บโบราณก่อนนะคะ ค่ะขึ้นค่ะขึ้นหน้าคลิปเลยค่ะ ค่ะจะขึ้นคลิปแรกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะยังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ผ้าใหม่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ค่ะ 1,000 บาทนะคะ มีงานฝากขายลืมมางานฝากขายมายกค่ะ ค่ะนี่ก็ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ เป็นลายราชวัตรนะคะ ค่ะนี่ก็ 1,000 บาทค่ะ เอาผ้านะไพ่มาแน่อยู่ในถุงขึ้นมาให้แม่เนี่ยแม่สิไล่นะไพ่ผ่าขายอยู่ในถุงขางโต๊ะนั่น
อยู่ไส มีเหรียญมา12 บาท
หยิบซื้อพริกไทย
ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะผืนนี้ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะเป็นลายราชวัตรค่ะเขาจะยกขีดลายราชวัตรนะคะ ค่ะยกขีดลายราชวัตรค่ะตรงนี้ค่ะจะตรงที่ ค่ะมัดหมี่ค่ะอยู่ที่ในโต๊ะหลังที่อันนี้ค่ะโต๊ะโซฟา ค่ะนี่ค่ะผืนนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะผ้าเต็ม2 เมตรนะคะตรงนี้เขาจะหยิบยกลายราชวัตรเหมือนกันค่ะแต่ก็เวลาเรานุ่งและป้ายพับเข้าข้างในแบบนี้นะคะ ค่ะมันก็ผืนเดียวนะคะคือเป็นลายราชวัตรทั้งผืนนะคะ ค่ะ ตรงนี้ช่องเย็บตะเข็บนะคะที่ขวามือคุณแม่ค่ะตรงนี้ค่ะคุณแม่จะกลับด้านให้ดูนะคะ ค่ะลายราชวัตรค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ 1,000 บาทนะคะค่ะเขามัดหมี่ใส่ด้วยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะวางไว้นั่นแหละ ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ค่ะลายราชวัตรค่ะค่ะราชวัตรยกมัดหมี่ด้วยค่ะเป็นของใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ปกติยกขีดลายราชวัตรแบบนี้เขาจะขายอยู่ที่ 3,000 ค่ะ อันนี้คุณแม่ซื้อแบบว่า งานแบบเขาจะมีผืนหนึ่งแบบนี้เขาจะมาขายค่ะเป็นงานเก็บตกนะคะแม่ค้า ค่ะผ่าน ค่ะมันแม่ค้ามันจะเหลือแม่ค้าสายตาแม่ค้าค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ค่ะลายราชวัตรค่ะแล้วก็มัดหมี่ใส่ค่ะค่ะยกขีดลายราชวัตรค่ะราชวัตรนี้ไม่รู้กี่ตะกอคุณแม่ก็ลืมไปค่ะรู้แต่ว่า ค่ะยกขีดลายราชวัตรค่ะ ค่ะเขาจะเป็นลายในตัวแบบนั้นด้วยแล้วก็มัดหมี่ใส่ด้วยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะคุณแม่จะขายแบบราคาย่อมเยาค่ะเป็นแบบ ค่ะเป็นผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะคุณแม่ไปซื้อค่ะคุณแม่จะซื้อแบบเก่าเก็บโบราณ ค่ะนี่ก็เก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะนี่ก็ 1,000 บาทนะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะนี่ก็ 1,000 บาทค่ะ ค่ะเที่ยวนี้คุณแม่ไม่ค่อยได้หาผ้าค่ะลูกไม่สบายก็ดีขึ้นแล้วแหละออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะก็ถึงได้มาไลฟ์นี่ค่ะ ค่ะนี่ก็ราคาค่ะเป็นงานเก่าเก็บโบราณนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะทอแบบโบราณแบบกี่โบราณม้วนริมแต่เก่าแล้วนะคะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะนี่แหละของเก่าของโบราณแท้ค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะคุณแม่ขายแบบราคาที่ย่อมเยาค่ะเป็นราคาผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะเป็นผ้าเก่าเก็บโบราณนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะภาพไม่นิ่งภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะนี่ก็ 1,000 บาทนะคะ เก่าเก็บโบราณค่ะ พื้นผ้าเป็นสีกรมนะคะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานผ้าเก่าเก็บโบราณนี้เป็นผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะเป็นงานของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะท่านทอไว้แล้วก็พับไว้ในตู้นานนะคะ ค่ะแล้วก็มีเหมือนมีแม่ค้าไปหาเดินหาซื้อเหมือนแม่บ้านเหมือนแม่ลักนี่แหละค่ะ ค่ะเขาก็ออกมาขาย ผืนนี้นุ่งงานขาวดำได้นะคะค่ะราคา 1,000 บาทนะคะ เก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะสีกรมค่ะสวยค่ะ ค่ะ 1,000 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะไหมพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นไหมบ้านค่ะพุ่งยืนนะคะ ค่ะคนเก่าคนโบราณท่านทอไว้แล้วก็เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมค่ะ ค่ะสาวไหมมือนะคะ แล้วก็เอามาผ่านการค่ะ ค่ะผ่านการ ทอทำค่ะทำแบ่งลูกแบ่งหลานใช้งานนะคะ ค่ะนี่ก็1,000 บาทนะคะ ค่ะเป็นของเก่าของโบราณค่ะ ค่ะเจ้าเดียวกันนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ ของเก่าของโบราณค่ะ ออกคนโบราณนี่จะชอบออกโทนสีแบบคล้ายๆพวกนี้แหละค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะนี่ก็ของใหม่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ เป็นของโบราณค่ะ ลายเก่าลายโบราณแท้ค่ะ แล้วก็เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะของเก่าของโบราณค่ะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,000 บาทนะคะ เป็นเก่าเก็บโบราณค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่ค่ะ ค่ะของเก่าของโบราณค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ 1,000 บาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะจะมีอยู่ไม่กี่ผืนค่ะ ค่ะมันจะเที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งอย่าไม่มีเยอะนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ พวกที่ ไอของเก่าของเก่าเก็บโบราณเป็นผ้าใหม่แบบนี้ค่ะ ค่ะขาดปัจจัยทางเงินถึงเอาออกมาขายนะคะ บางทีก็พ่อแม่ทำไว้ให้ค่ะ ค่ะ แล้วก็พ่อแม่ร่วงรับหายไปก็ ค่ะ บางทีก็เก็บของเก่าของโบราณไว้ให้ลูกให้หลานแต่ลูกหลานก็ขาดปัจจัยทางเงินนะคะ ก็เลยมาขายให้คุณแม่รักค่ะ ค่ะนี่ก็ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ของเก่าของโบราณค่ะ เก่าเก็บโบราณผ้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะทอแบบมีขั้นค่ะ ค่ะ 1,000 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,000 บาทนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะมีเก่ามีโบราณค่ะพวกนี้ค่ะ ค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะเขาเรียกว่าเก่าเก็บโบราณค่ะ 1,000 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เหมือนกันค่ะค่ะนี่ก็ 1,000 บาทนะคะ ค่ะสีน้ำเงินสดใสโดดเด่นมากค่ะ ค่ะนี่ก็เก่าเก็บโบราณนะคะ 1,000 บาทค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะแต่ท่านเย็บถุงไว้เฉยๆค่ะเย็บถุงไว้แต่ไม่ใช้ค่ะ ค่ะราคา 1,000 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะพวกนี้ค่ะ ค่ะทอแบบม้วนริมค่ะทอแบบโบราณคนโบราณทอจะม้วนริมค่ะม้วนริมแบบนี้นะคะ ค่ะริมค่ะจะม้วนเส้นไหมม้วนริมค่ะ ค่ะราคา 1,000 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ 1,000 บาทค่ะเป็นผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะชุดนี้ค่ะ ค่ะ 1,000 บาทผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะ 1,000 บาทนะคะผืนหนามากค่ะ ค่ะเป็นของเก่าของโบราณค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะ 1,000 บาทมีไม่เยอะค่ะเพราะว่านานๆค่ะพวกนี้จะอันนี้ค่ะเป็นหมี่โฮนงานฝากขายนะคะ ค่ะเป็นผ้าฝากเป็นงานฝากขายค่ะ ที่เจ้าเก่าที่เคยมาฝากขายนั่นแหละค่ะ ทำยังไงกันเนาะนี่ ผ้ายังไม่ตัดออกเลย อ่ะคุณแม่ก็ไม่เห็นไม่ได้รู้ค่ะนี่ค่ะเป็นค่ะคุณแม่จะยกให้เป็นผืนก็แล้วกันค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนงานฝากขายเหมือนเคยค่ะฝากขายนะคะ 1,400 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานฝากขายค่ะ 1,400 บาทนะคะเป็นผ้าลายโฮนค่ะ ค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะ 1,400 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะเป็นของมาฝากขายลูกๆหลานๆนั่นแหละค่ะทอได้ทีละผืนสองผืนก็มาฝากขายค่ะ ค่ะ 1,400 บาทนะคะผ้าลายโฮนผืนนี้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นสีค่ะผืนนี้ออกโทนสีม่วงๆนิดหนึ่งนะคะเขาจะมาฝากมาสองผืนค่ะคุณแม่ เขามาฝากไว้ให้คุณยายยกให้ค่ะ ค่ะนี่ก็ค่ะ 1,400 บาทเหมือนกันนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะมีโฮนนะคะผ้ามีโฮนนี้ค่ะราคานี้จะไม่ค่อยมีนะคะถ้างานฝากขายมีค่ะเพราะว่าไม่ได้กำไรค่ะลูกหลานฝากขายค่ะว่าคุณยายขายผ้าตลอดหยิบยกตลอดก็เลยมาฝากให้หยิบยกให้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ ค่ะงานฝากขายค่ะ 1,400 บาทค่ะ ค่ะโทนนี้ผืนนี้ออกโทนสีม่วงๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,000 ค่ะ 1,400 บาทนะคะเป็นงานฝากขายนะคะ ค่ะสนใจโทรทักคุณแม่ค่ะเป็นผ้าไหมค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะภาพไม่เด่นชัดภาพไม่คมชัดแดดเข้าค่ะ ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ